น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้กินเที่ยวจงไปกวนเที่ยวเอาละคืนนี้มีเสียงเพลงแดงเที่ยวยก
หยิบออกมาเดี๋ยวไปลุ้นที่บ้านเดี๋ยวไปลุ้นที่บ้าน เอามาเจ็ดกล่องเด้อหยิบมาเจ็ดกล่อง เอาหยิบใส่ตะกร้า
วันนี้หนูมาแกะกล่องอันนี้นะคะ กล่องคุโรมิ
กล่องสุ่ม กล่องสุ่มค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค มีอะไรบ้างอ่ะ
อย่าพึ่งนะคะอย่าลืม มี
อ่ะกล่องแรกกล่องแกะอะไรคะ
คุโรมิ
โอเค แกะเลยค่ะ แกะเลย แกะเลย
แกะเลย แกะเลย น่ารัก
ได้อะไรอุ้ย
คิตตี้
ตัวไหนอ่ะ
คิตตี้
เป็นคุโรมิคิตตี้เหรอหรืออะไรหรือเป็นคิตตี้เลย
มันเป็น
คิตตี้คุโรมิ
คิต
อ๋อโอเค ต่อไป
เขาใส่รูปเป็ดนะ
อือฮะอือฮะ
อ่ะอันนี้คิต
เดี๋ยวอันนี้เอาใส่
แต่ว่าอันนี้เป็นรูปคุโรมิไม่ใช่เหรอ
เอาก็มันกล่องสุ่มไงคะ กล่องสุ่ม สุ่มไง สุ่มว่าจะได้อะไรไงคะ อืม
โอเค อย่างแรก ใส่ก่อน แล้วก็
ต่อไปเป็นกล่องอะไรคะ
คิตตี้
โอเค ดึงเลยค่ะ อือหือ
อุ้ยฟ้าหลุดเลย
อืม
ไม่ได้แค่ตัวนี้ ไม่มีนี้ มันคือตัวที่น่ารักที่สุดในโลกเลย
อืม
อย่างแรกก็ตัวนี้นี่เองนี่ตัวนี้นะแต่ว่าไม่ใช่
อืมต่อไปโอเค
มีสอง อันนี้เราซื้อมาสองอันเลย
อือหือ
อยากละโอ้ อุ้ย อุ้ยตัว อ๋อนี่มันตัวสีฟ้าแต่ว่าเขาใส่เสื้อสีม่วง
อือหือ
นี่สีม่วงเหมือนกันเลย
อืมไม่เอาสายมันออกมาเลย
ลืม
อือหือ
แล้วต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะลาบูบู
จะได้ซ้ำกันไหมเนาะ
จะเป็นลาบูบูก็ได้นะ ว้าวอยาก
จ้าจ้า
ไม่ตัวอะไร
ไหนดูหน้าน้องเอาโชว์หน้าน้อง โชว์หน้าน้องดีๆดิ เอาอยู่ใกล้ๆหน้ามีตังค์ดิ
หล่ออ่ะ
หรอ
โคตรหล่อ โคตรหล่อแต่ว่ามันเป็นแบบนี้นะตัวเนี้ย
อือหือ ลาบูบู
แบบไม่หมี
อืม มีเนย
ใช่หมีเลย อ่ะ มันต้องแปะตรงนี้
อืมดึงเลย
ติดเหล็กอ่ะ อุ้ยเอ้ยน่ารักมีเนยมีเนยตัวจริงด้วย
อืม
มีเนยนี่กี่น้อง อย่างแรกมีสตรอเบอรี่ มีสตรอเบอรี่เขาชอบสตรอเบอรี่เหมือนในรูปโทรศัพท์แม่เลย เฮ้ยน่ารักมันมีโทรศัพท์แม่ แต่ว่าเขาชื่ออะไรเนี่ย ยูปิ้ง อย่างแรกยูนิคอร์นเอ้ยมีหลายสีอยู่นะมีหลายสีเจล เจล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  มาแกะกันเลย อันพวกนี้เลย อุ้ยอะไร ได้ตัวอะไรอุ้ยน่ารัก
นี่ฟิวมานี่
อันนี้น่ารักนะตัวนี้เขาจะมีด้วยเหมือนกัน นี่ตัวน่ารักเลยนะ
อือหือ
ตาแดงเลย
อือหือ
เหมือนกันตอนนี้เรามีครบแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลองถ่ายกันเลย เดี๋ยวเราต่อกันเป็นเรียงก่อน ไว้ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะมาถ่ายรูปได้เลยนะคะดูกันเลย โอเค ตอนนี้เรามาดูก่อนนะคะว่าหน้าตาน้องเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดู มาดูกันเลย สวยไหมคะ ยังไม่เราแกะกล่องเสร็จแล้วนะคะแล้วตอนนี้ขอลาไปก่อนขอไปอาบน้ำนอนก่อนนะคะบ๊ายบาย